อ่ะ พี่น้องจำให้ดี นี่แหละเวลาเราเรียนเรื่องละหมาดเต็มครบแล้วละหมาดย่อครบแล้วละหมาดรวมนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ศาสนาให้กับพวกเรา จำไว้เลยนะครับพวกเราจะไม่มีโอกาสทิ้งละหมาดถ้าเอาสูตรนบี หะดีษนบีว่าไง มันมีหะดีษอยู่บทหนึ่ง จากอิบนุอับบาส อิบนุอับบาสว่าไงยามาอารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บัยนะซูรีวัลอัสรีวัลมักริบีวัลอิชาบินมาดีนะตีมินกอยริคาเฟนวะลามะตอเรน อิบนุอับบาสบอกนบีเคยเอาละหมาดซูรีรวมกับอัสรีละหมาดมักริบรวมกับอิชา ไม่ได้เกี่ยวกับเดินทางด้วยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องฝนตกด้วยแล้วก็ไม่ได้มีความกลัวใดๆเลยนบียังเคยรวมมีคนหนึ่งถามอิบนุอับบาสว่า ลิมาฟาอาลาซาลิกาทำไมรอซูลถึงทำแบบนี้ล่ะ ไม่นบีไม่ได้เดินทางเลยแต่นบีกลับละหมาดรวมฝนก็ไม่มี ก็เราไม่มีใครมาฆ่านบีด้วยอยู่ปกตินี่แหละแต่มีบางครั้งนบีเอาละหมาดซูรีรวมกับอัสรี มักริบรวมกับอิชา แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลย คนนี้ก็ถามอิบนุอับบาสว่าทำไมนบีถึงทำอย่างนั้นอิบนุอับบาสตอบยังไงไก ลายุฮริยะอุมมะตะฮูนบีไม่ต้องการให้อุมมะของท่านเนี่ยมีบาปในการทิ้งละหมาดหรือเกิดความยากลำบาก ดูนะ ยกตัวอย่างเราเดินทางลงสุวรรณภูมิหกโมงเย็น ที่สุวรรณภูมิมีที่ละหมาดไหมมีให้มันมีสุเราอยู่สุวรรณภูมิเลย มีที่ละหมาดดีอาบน้ำละหมาดดีมีห้องแอร์แต่เราเนี่ยอยู่ในระหว่างเดินทางและต้องไปรอสายพานเอากระโปรงกระเป๋า คราวนี้คนบางคนเนี่ยเวลาไม่เรียน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงเฝ้ากระเป๋ากูด้วยนะเดี๋ยวกูจะไปละหมาด นี่ไง นี่ไงแล้วมันทำให้คนเฝ้ากระเป๋าเป็นคนดีหรือคนเลว
ไม่ได้ละหมาดไปด้วย
ลองดูสิ นี่ไงปัญหามันเกิดแบบนี้แหละเพราะไม่เรียนเวลาไม่เรียนสุนนะพัง ได้เวลาละหมาดเฮ้ยโอ้โหไม่ได้เพราะแข้งแข้ง ได้เวลาละหมาดแล้วหกโมงมึงเอ้ยถ้ารอสายพานกว่าจะมากว่าจะอะไรออกมาพอดีมักริบหมดมึงเฝ้านะ มึงเฝ้าหรือไม่งั้นมะแข้งลูกสาวเอ่อคอดียะเฝ้ากระเป๋ามะเดินเดี๋ยวมะไปละหมาดก่อนฟาดีละจะลงนรกเอ่ออะไรสุไลคอจะลงนรกสวรรค์ช่างมันเมาะไปก่อน สูตรใครอ่ะ นบีก็เลยให้สูตรโดยผ่านอิบนุอับบาสเล่าว่านบีเอาซูรีรวมกับอัสรีมักริบรวมกับอิชาโดยไม่ ไม่มีเรื่องความกลัวเข้ามาเกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องฝนไม่ได้มีอะไรเลย คนหนึ่งก็ถามอิบนุอับบาสทำไมนบีถึงทำอย่างนี้ อิบนุอับบาสบอกไกลายุฮริยะอุมมาตะฮูเพื่อมันจะได้ไม่เป็นบาป เนี่ยรวมเลยอ๋อสายพานมาก็รอ รอสายพานมักริบมาแล้วตั้งใจเลยตั้งใจเอาฟัดดูมักริบรวมกับอิชาที่บ้าน จบแล้วนั่งรอไปเฮ้ยทำไมได้เวลามึงไม่ละหมาดนะเดี๋ยวบาปนะเว้ยเนี่ยตรงนี้เขาก็มีสุเราที่อาบน้ำละหมาดไอ้นี่ปากเสีย มึง มึงอย่าปากเสียมึงทำให้กูดูไม่มีค่าเลยเหมือนกูไม่เลยไม่เห็นความสำคัญละหมาดไอ้มึงนี่มึงนี่วอนละ นี่ไงมันไม่เรียนน่ะมันก็เลยไปรู้จุดเดียวว่าละหมาดทิ้งไม่ได้ แต่นบีให้มีการเอาอะไรรวม ทั้งแทงที่สู้เราอยู่ตรงนั้นน่ะ ที่อาบน้ำละหมาดก็ รวมได้เพราะเรากำลังเดินทางแต่ของนบีรวมเนี่ยเกี่ยวกับเดินทางไหมไม่เกี่ยวด้วยป่วยไหมเปล่าด้วยไม่เลยแต่นบีก็เคยรวมเพื่อจะให้อุมมะห์นบีเนี่ยมีทางออก
อาจารย์ครับ
ครับ